พังไหมเนี่ย พัง
กดอัดยังวะ
พังหมดแล้ว
เขาอัดแล้ว
ปาร์เกอร์ขอรถสองคัน
เหรอ ได้ข่าวเรื่องเมื่อคืนแล้ว ทำไมไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา คุณแค่บอกให้ทำ
พอเถอะนะ
ผมอยากคุยด้วย การเป็นอาหารให้ตัวกลายพันธุ์ไม่มีในสัญญาไม่ช้าเราก็ตาย
รถคว่ำไม่กี่นาทีรถโรงพยาบาลมาถึง
เราชดเชยไม่พอ
กลับแล้ว
ฉะนั้นทำตามที่เราบอก
แอมกลับไปแล้ว
ถ้าเราตายคุณก็จะไม่ต้องจ่ายเราเลยใช่ไหม
ไม่พอใจก็ไป
อ๋อเหรอผมจะเอาสิ่งพวกนี้ไปด้วย อ๋อฉันจะเสียใจ
แรงละ โอเค TripleH เจอกับ
เนี่ย
เอ็ด นะ ในศึก รอ เหมือนเดิม ศึกรอเหมือนเดิม ข้าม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 
โค้งมันไม่หาย ลงจริงนะ
มาแล้ว TripleH Triple H แล้วก็ ทำด้วยเอ็ด เอ็ด ทอง ข้ามข้ามแบบข้าม
ในรถกระบะ
ลงไปข้างล่าง
ออสตา
มาแล้วรถโรงพยาบาล เดียวเอง ลง
เฮ้ยกินอะไร กินอะไรเนี่ย
ไปเลย
ไม่มีอะไรจะกินแล้วไงอ้วน
อ้าว กดหยุดทำไมวะเนี่ยโอเค เป็นเอ็ดละเอ็ด เปิดศึกเต็งเต็งเต็ง เพิ่มความเร็วเร่ง speed เพิ่ม speed นะ เอ็ดชี้หน้าตัวเองทำไมเซลฟี่อีกอ้าว เซลฟี่เอาเซลฟี่ข้างล่างข้างบนข้างๆ เซลทุกด้าน ต่อย ต่อย ถีบ จับไม่ได้
พอแล้วพอแล้ว
จับ ใส่ท่า อะไร ยกขึ้น แล้วก็ มาบ เต็มเต็ม เจ็บเลย วิ่ง วิ่ง เด้งเชือก ดึงเข่าลอย clothesline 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 แล้วไงต่อ จับ
อ่าน้องน่ากินเหรอ
ต่อยเด้อ อืมเตะ ต่อยเอาต่อยไม่โดน วิ่ง ดึง เข่าลอยไม่โดน อีกแล้วโอ้ย โดนเลย ท่าอะไรวะเนี่ย กด กด กดทันแล้วนะ แต่ไม่แต่ไม่ reverse ให้
ไปซื้อขนมปังร้านนั้นเนี่ย
ลุกขึ้นมา
ปังชานมอ่ะ
โอ้ยแหลกจัง กดอัดแล้วแหลกมากเลย
อยากกินอ่ะ
บอกเลยณจุดจุดนี้ มา หักหลังอีกแล้วใช่ไหม ใช่ด้วย
ใส่เท้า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 ลง
เต็มเต็มหัวนะฮะ ขึ้น turnbuckle เอาไม่ขึ้น turnbuckle turnbuckle อ้าว อ้าว เอาเข่าลอยดิครับ เข่าลอยเต็มเต็ม เต็มเต็มหน้า อร่อยกันเลยทีเดียว เข่า กินเข่ากินเข่า เอาจับไม่โดนอีก เฮ้ยท่าอะไรวะ อุ้ย โอ้โหท่าไม่ตายนะเนี่ยสีเหลืองเหลือง สีเหลืองนี่ท่าไม่ตาย ท่าไม้ตายแบบ ไม่ใช่ท่าไม้ตายจริง ท่าลดเลือดอะนะ พูดง่ายๆอะท่าลดเลือด ฟี มา อืมท่าเหมือนแรนดี้ออตัน ลีลาโคตร
เอ้า
ปู แบตเหลือนิดเดียวนะเนี่ย ยังชาร์จไม่เต็ม ไปเอามา cast แล้ว จะทำเป็น season ไป มี season หนึ่ง อืม Spinebuster
โอ้ยโอ้ย
วิ่ง วิ่งขึ้น turnbuckle เยี่ยมมาก โอ้โห เอ็ดหลับยาวเลย
โอ้ย
กระโดด เอา ต่างคนต่างไม่โดนปะโท
ภาพฮาๆ
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว เพนแล้ว โอ้โหท่าลดเลือด ใส่ท่าลดเลือดเหรอ ใส่ก็ไม่โดน นี่ เอาไปเลยเขาลอย เขาบินได้ รับไปแบบฟรีๆ เอาเพนเหรอ เพนเหรอครับ ไม่พ้นครับ เอาท่าอะไรดี นี่ดีกว่า อืม
โอ้ยช่วงตีนตีน
เตะจับหลังทุบ
ตีนโอ้โห
ปับ
โอ้โหถีบเต็มเลย
มา
โอ้โห
จะใส่ signature ปับ <laughs> มาและ signature โอ้ย โดนจับก่อน โอ้ โอ้ เอา reverse ไม่ได้อีกปะโถ กดตั้งนานแล้ว ไปเบี่ยงเข้าไป turnbuckle เสร็จเลย ท่าอะไร ยก พลาดแน่เลย นี่ไง พลาด พลาดไปกับ turnbuckle แล้วก็เตะใช่ไหม ใช่ เตะ เตะ เอาต่อยอีก ไม่ทันใจต่อยเลย เตะ เอาพอแล้ว ที่ซ้อมมวย ที่ซ้อมมวยสุดประหยัด เนตเบรก เกอร์ มา ใส่ท่า คล้ายๆอดีจุดแต่ไม่ใช่ เข่าเต็มเต็มหัว และท้ายทอย อืมอยากกระไททัน กระโดด signature ไม่ได้เหรอ อืม กระโดดได้ดีที ต่อยเอาบล็อกได้ เฮ้ย จะบล็อกอะไรนักหนา
โอ้ ผมเอมิโอ
signature
ยินดีรู้จัก คุณเป็นหนี้เซอร์วิสผมอยู่นะอย่าลืม
เข่า กระแทกใส่หน้า ปัง โหบินได้เลย เอ็ดนี่บินเลย
คุณคงจะปัญหาของเรา
เอ็ดนี่บินเลย โหเลือดจะหมดเลย
เอาเรือผมมาแล้วคุยกันต่อ
โอ้โห
ใครส่งมา
เอ็ดเลือดแค่นั้นจะเหลือไว้ทำไม
ผมแค่คนขับ รู้แล้ว คุณแค่ชาวเรือธรรมดาอย่างนั้นใช่ไหม
มาม่ากินแล้ว
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อยนี่นะ
แม่
มา
ช่างมันเถอะ เรามีเพื่อนคุณและเขาคงมีเรื่องจะคุยอีก
ยกขึ้น
เยี่ยมเลย
หัวเกี่ยว
เขาคงไม่ต้องการผม
อืม
ถูกต้องผมไม่ต้องการ
เต็มเต็มเจ็บเลยทีเดียว
แต่มาแล้วผมก็จะใช้คุณ เป็นส่วนหนึ่งในการทดลอง
เดี๋ยว รอเอ็ดลุกขึ้นมา
แล้วเจอกัน
อุ้ย
ลุกเร็ว
ไปเนอะ
อะไร
ๆ เอาต่อยอีก เอาเอา
ท่านี้
ชอบ
ผมว่า
เอา
ปล่อยตรง
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่แม่ต้องเอาแบบหนวดแบบ
เขาไม่ได้บอกผมเลยใช่ไหม
โอ้ยถีบ
ไอ้นี่เลยอ่ะบ้องๆอะแม่
ถีบให้มันโดนดิวะ โอ้
หนวดใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่หนวดใหญ่ๆแบบนั้นนะ
ยโดน โดนเลย โดนฟาด โดนฟัน
เขาเรียกปลาหมึกอะไรนะตัวเอง
ไป ลงไป
ขอบอก
โอเค
หน่อยได้ไหมเนี่ย
เก๊กท่าไม้ตาย เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ signature ให้ท่าไม้ตาย นี่เรียกท่าไม้ตายมา น่า ท่าประจำ D-Generation X
เก้าอ่ะมันบอก
มาลุกมาเอาเอ็ด เซลฟี่ เก๊กท่า ดูจากเลือดนี่ไม่น่าเก๊กท่าเลย
คุณต้องหลบจากสถานการณ์
อืม ต่อย
ตัวมาเนี่ยมาก่อนไม่
มา โอ้ย โดนจับ โอ้โห ยกโคตรสูง เจ็บกันเลยทีเดียว เอาจับแขนลุกขึ้นมาอีก เอาใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีก เอ้ย พอแล้วเจ็บ อือหือ
เซเว่นมีบริการซักอบรีดมั้งเนี่ย
เอาบล็อกไม่ได้ด้วย โอ้โห ผมนี่ลุกเลย อือหือ หักแขน ไอเอ็ด ไอเอดเดี๋ยวได้เป็นเอดแน่ เดี๋ยวเถอะ ไป
สี่ชั่วโมงด้วย
เวียงลงไปข้างล่าง ไปเลยข้างล่างเนี่ยลงไปเลย อย่าติด อย่า
ก็เป็นของ
อือหือ
ของไอ้นี่แหละ
สอนตีนจริงเลย
ให้เวลาเก็บผ้า
มาออกมา
เก็บไปซักเวลาส่งผ้ากี่โมง
ใช่เหรอ
ก็ผ่านเคาน์เตอร์ไง ชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์
หาทำอะไรชอบ
ถ้าไม้ตาย
เป็นไทย
เขาจะว่าเพชรดีกรี มาแล้วจ้ะ
มีแล้ว
อาหารหมามาเสิร์ฟแล้ว
พริกเพียบเลย
เพชรดีกรีแบบเหนือโลกนะ แล้วก็โดด โดนเหนือโลกจริงๆ คนดูนี่ถึงกับอึ้ง
โอ้โห
ปัง เรียบร้อย เคโย น็อกเอาท์ไปเลย ชนะแล้ว TripleH เย่ โหแบตเลยยี่สิบหก ยี่สิบหก ใช่ยี่สิบหก วันเดือนปี
เอามา
อ้วนกินยาคูไหม
เสร็จ
กินไหมล่ะ
พี่แพมเปิดเพลง See You Again เหรอ
เฮ้ยนี่มีคนร้อง
อือหือ ก็จบกันไป อีกแบบนึง
เอาเร็ว ไปเอาเร็ว
ไปเอาดิลูกไป
ไปเอาเร็วไป
โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผม
เดินไปเอาเลย
บ๊ายบาย
ได้